สองวิธีที่ง่ายที่สุดทำให้คุณห่างไกลจากการเป็นโรคหัวใจนะคะ คืออะไรค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ ก็คือการที่เราไม่กินแป้งหลังบ่ายสามนะคะ เพราะคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยคือคนที่มีความเสี่ยงไขมันในเลือดสูงมากๆเลยค่ะ และเราอาจจะไม่รู้ว่าเราอยากจะทานข้าว ทานเส้น ทานก๋วยเตี๋ยว เผือกมันฟักทองข้าวโพดกล้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองค่ะ ถ้าทานเยอะมันคือแป้ง และแป้งก็เปลี่ยนเป็นไขมันนั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ไขมันไปอุดตันเส้นเลือด ไม่อยากเสี่ยงโรคหัวใจ ก็ต้องงดแป้งหลังบ่ายสามกันนะคะ ข้อที่สองค่ะ ก็คือต้องทานโปรตีนให้ถึงค่ะ ซึ่งปริมาณโปรตีนต่อวันเนี่ยให้เอาน้ำหนักตัวคูณด้วย หนึ่งจุดห้า กรัมนะคะ ออกมาจะเป็นน้ำหนักโปรตีนที่เราต้องการค่ะ เช่นน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ แล้วเอา หนึ่งจุดห้า เท่าคูณจะได้เป็นโปรตีนเท่ากับ เจ็ดสิบ กรัมประมาณนี้นะคะ แล้วเราควรทานโปรตีนถึง เจ็ดสิบ กรัมเออและ เจ็ดสิบ กรัมคือเท่าไหร่นะคะ เจ็ดสิบ กรัมก็คือโปรตีนหนึ่งกำปั้นเท่ากับโปรตีน ยี่สิบ กรัมค่ะ เจ็ดสิบ กรัมก็คือโปรตีนอย่างน้อยประมาณ สี่ กำปั้นนั่นเองค่ะ ถ้าเราทานโปรตีนครบและไม่ทานแป้งหลังบ่ายสามความเสี่ยงของโรคไขมันในหลอดเลือดก็จะลดลง ความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจตีบตัน ใส่บอลลูนใส่สเตนต์ก็จะหายไปได้นะคะเพราะล่าสุดอย่างวันนี้ค่ะที่ทำได้เจอเคสคนไข้ค่ะ มีโอกาสได้ดูแลคนไข้หนึ่งท่านอายุเพียงแค่ ห้าสิบเอ็ด ปีนะคะ มาด้วยมีไขมันคอเลสเตอรอลสูงมาก สามร้อย กว่าค่ะ ไตรกลีเซอไรด์ก็ สองร้อยห้าสิบ นะคะ เรียกว่าหนีมาเลยค่ะ ไม่อยากจะกินยา แต่กลัวการเป็นโรคหัวใจมากๆเลย สิ่งที่แนะนำอย่างแรกเลยค่ะ ให้งดแป้งหลังบ่ายสามค่ะ แล้วก็กินโปรตีนให้เพียงพอนะคะ เรียกว่าทำแค่สองข้อนี้เอง แล้วก็ให้ตัวช่วยอันหนึ่งค่ะ ก็คือให้ Vital X ไปทานนะคะ เรียกว่าทานโปรตีนอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ครบถ้วนอย่างนี้ทำไปแค่หนึ่งเดือนค่ะ ไขมันทั้งหมดในร่างกายของเขาลดลงอย่างรวดเร็ว ไขมันช่องท้องจากคะแนนเจ็ด ตอนนี้เหลือเพียงแค่สี่คะแนนค่ะ และจนที่หมอหัวใจทักเลยว่าไปทำอะไรมา ทำไมไขมันถึงลดลงจากคอเลสเตอรอลสามร้อยกว่า ตอนนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเอง โดยที่ไม่ได้กินยาไขมันเลยนะคะ ถ้าใครฟังดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ เพียงแค่งดแป้งหลังบ่ายสามค่ะ ถ้าอยากกินข้าวเป็นสายเส้นสายแป้งก็กินตอนมื้อเช้ากับมื้อเที่ยง ส่วนหลังบ่ายสามอย่าเพิ่งกินนะคะ ใครฟังดูคลิปนี้แล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ช่วยคอมเมนต์กลับมาหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำให้ได้ความรู้อีกกลับไปค่ะ และฝากเพื่อนช่วยกันแชร์ความรู้นี้ให้กับเพื่อนหลายคนที่เขากำลังมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจกันหรืออายุห้าสิบบวกแล้วยังไม่รู้ว่าต้องดูแลตัวเองยังไงกันนะคะ บ๊ายบาย